มอเตอร์จะไม่ทำงานดังกรณีต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง คือ ไม่ได้วางชุดคั้นบนฐานมอเตอร์ครับ สอง เมื่อเปิดฝา Mega Hopper สาม เมื่อใช้งานต่อเนื่องเกิน สามสิบ นาที หรือมอเตอร์ร้อนจัด วิธีการแก้ไขคือต้องทิ้งไว้ให้มอเตอร์เย็นลงเป็นระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง จึงสามารถกลับมาทำงานต่อได้ครับ ข้อ สี่ เมื่อมีสิ่งผิดปกติของมอเตอร์ ส่งให้ทาง Juicer Club ตรวจเช็คได้เลยครับ